บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษา นักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุง รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และวันนี้นะคะ เช่นเคยที่เราจะได้รับเชิญค่ะ จากนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ คุณอาภาพรหานป่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณทัศวรรณแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านค่ะ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพจิตวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเข้มแข็งทางจิตใจที่เรียกว่าความหวังนะคะ
ค่ะ ทำไมเราถึงต้องมาพูดถึงความหวังกันขึ้นมาคะ
ค่ะ ก็แน่นอนเนาะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการระบาดของโควิดนะคะ ก็คงยังมีอย่างต่อเนื่องเนี่ย ซึ่งเราทางวิชาการแล้วเนี่ยก็ต้องมองว่ามันเชื่อมโยงกับวิกฤตสุขภาพจิตแน่นอนนะคะ และยิ่งตอนนี้เนาะอาจจะมีเรื่องของเอ่อข่าวสารนะคะที่มีในเรื่องของสงครามหรือข่าวสารเกี่ยวกับด้านข่าวเศรษฐกิจน้ำมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีความเครียดนะคะในหลายเรื่องๆเนี่ยในหลายๆเรื่องเนี่ยทับซ้อนกันไป ทีนี้เนี่ยเรามีการค้นพบว่าถ้าเราเนี่ยพยายามหันมาเนาะให้คุณค่ากับการเสริมสร้างสุขสุขภาพจิตนะคะในเชิงบวกจะช่วยทำให้เราเกิดความเข้มแข็งทางจิตใจได้
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตัวความหวังนะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า hope เนี่ยเขามองว่าเป็นถือเป็นต้นทุนหนึ่งของความเข้มแข็งทางจิตใจที่จะช่วยให้เรามีพลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในชีวิตนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ สามารถเป็นตัวที่ใช้ในการป้องกันและลดปัญหาสุขภาพกายและจิตใจได้นะคะ
ค่ะ
เอ่อโดยตัวอย่างเช่นการส่งเสริมให้มีสุขภาพกายและพฤติกรรมสุขภาพที่ดีขึ้นเช่นลดอัตราการตายทุกสาเหตุ โรคเรื้อรังลดลง ปัญหาการนอนลดลงเป็นต้น ส่วนด้านตัวอย่างสุขภาพจิตนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการที่ว่าทำให้เรามีความรู้สึกทางบวกกับชีวิตมากขึ้น รู้สึกพึงพอใจในชีวิต แล้วก็มีจุดมุ่งหมายในการมีชีวิตมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ และในส่วนของการเฝ้าระวังนะคะ คุณทัศวรรณและผู้ฟังทางบ้านก็ยังสามารถเอามาลองประยุกต์ใช้ในการนำมาเป็นข้อสัญญาณเฝ้าระวังซึมเศร้าได้เนาะ เพราะว่าเพราะอะไร เพราะในช่วงของคนที่ซึมเศร้าอะค่ะ จะมีนอกจากนอกเหนือจากการเรื่องของความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีคนช่วยเหลือแล้วนะคะ การสิ้นหวังเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่แสดงว่าเขาน่าจะเข้าข่ายซึมเศร้า ดังนั้นเป็นวิธีสังเกตตัวเองง่ายๆ เมื่อไหร่เราหมดหวัง เมื่อนั้นก็แสดงว่าเราอาจจะเข้าข่ายโรคซึมเศร้าได้ ดังนั้นประโยชน์ของการเรียนรู้เรื่องความหวังอะค่ะ ดิฉันจึงมองว่ามันเป็นประโยชน์ และมันไม่ได้เสียเวลาที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้เลย เพราะว่าวันใดวันหนึ่งเราอาจจะต้องนำมันมาใช้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราฟังวันนี้แล้วก็อยากให้รีบนำมาใช้ เพราะว่าความหวังมันเป็นทักษะต้องฝึกมันถึงจะคล่องและนำมาใช้ได้ เอ่อ กับชีวิตได้อย่าง เอ่อ เรียกไงคะ เอ่อ ปัจจุบันนะคะ ใน ในตอนที่เรารู้สึกยากลำบากนะคะ
ค่ะ ดิฉันเนี่ยก็มีความหวังเดือนละสองครั้ง
<laughs> คืออะไรคะคุณทัศน์
หวังที่จะถูกลอตเตอรี่นะคะ
อ่าฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นความหวังเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็เป็นความหวังค่ะ แต่ความหวังในรูปแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามันใช่หรือเปล่านะคะว่าที่ตั้งแบบนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันจะเข้าเกณฑ์ความหวังที่ทำให้สุขภาพกายใจดีหรือเปล่านะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ เอาล่ะ เบื้องต้นเราก็มาเรียนรู้ทฤษฎีแห่งความหวังนะคะ อ่า ในทฤษฎีนี้เนี่ย เอ่อ เป็นทฤษฎีตามทฤษฎีจิตวิทยาเชิงบวกนะคะ ของคุณชาริชาร์ด สไนเดอร์ นักจิตวิทยา และผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเชิงบวกชาวอเมริกันเนี่ย เขาบอกว่าความหวังที่จะเป็นแบบนี้ได้ จะต้องเป็นความหวังที่เหมือนกับว่าสิ่งสำคัญเหมือนโครงสร้างที่แข็งแรงคอยค้ำจุนให้เราเนี่ยนำไปสู่ความสำเร็จที่ตนเองได้ตั้งไว้นะคะ โดยความหวังแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะการมองโลกในแง่บวกอย่างเดียวนะคะ แต่จะต้องมีรูปแบบกระบวนการคิดและแรงจูงใจที่ทำให้เราเกิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ และสนับสนุนให้เราลงมือทำจนบรรลุเป้าหมายที่สำเร็จไว้ได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้การที่จะมาแยกย่อยดูว่าถ้าจะเข้าทฤษฎีนี้แล้วเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอะไรนะคะ ขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ ต้องมีเชื่อมโยงกันนะคะ หนึ่งก็คือความคิดที่ชัดเจนต่อเป้าหมาย เป้าหมายที่เราวางไว้อะค่ะ ต้องเป็นเป้าหมายในการทำสิ่งนั้นให้ชัดเจน มีความท้าทาย ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการสอบติดคณะทันตแพทยศาสตร์ มช ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะ เราอยากลดน้ำหนัก สิบ กิโลภายใน หก เดือน เพื่อให้เราสามารถหายจากโรคอ้วน หรือลดภาวะการป่วยจากความเป็นโรคอ้วนของเรานะคะ หรือเราจะออมเงินไว้เป็นค่าเทอมลูกจำนวน ห้าหมื่น บาท ภายใน สี่ เดือนเป็นต้น ทีนี้ก็เข้าคำถามคุณทัศวรรณนะคะ เช่น เดือนนี้ ฉันจะอะไรนะคะ มีความหวังเรื่องของการถูก
มีความหวัง ลอตเตอรี่ค่ะ
เอ่อ เข้าเกณฑ์นี้ไหมคะ ชัดเจนแน่นอนเป็นไปได้ไหมคะ
ความเป็นไปได้มีประมาณ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ ดังนั้น
แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ทุกงวดค่ะ
ค่ะ ความหวังนี้จะเป็นค่อนข้างเป็นความหวังที่เหมือนมีกรอบระยะเวลาและเป็นไปได้ทำจากเราค่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องของการโชคชะตาเรื่องของดวงนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเฉลยให้นะคะ อันที่สองนะคะ วิธีคิดที่มีต่อเป้าหมายแล้วอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราจะชัดเจนอย่างที่บอกไปนะคะ มันไม่ได้ว่าขาดอันใดหนึ่ง เราก็ต้องมีวิธีคิดที่จะสร้างหรือพัฒนาวิถีทางให้เราพิชิตเป้าหมายให้สำเร็จ ซึ่งก็เป็นกระบวนการที่อาศัยวิธีหลากหลาย เอ่อ โดยการที่เอาง่ายๆค่ะ เป้าหมายนั้นพอเราคิดได้เราก็ต้องมาหาวิธีค้นวิธีทำใช่ไหมคะ แต่เราจะทำยังไงเราก็ต้องมีวิธีการตั้งคำถามที่ดี เช่นนะคะ เกิดอะไรขึ้น จุดหมายปลายทางที่เราอยากไปให้ถึงมากที่สุดมันอยู่ที่ไหนในเป้าหมายนั้นนะคะ อะไรบ้างที่จะมาขัดขวางเราไม่ให้ไปถึงเป้าหมาย สามวิธีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจะเป็นวิธีที่ช่วยให้เราคิดวิเคราะห์และดูว่ามีอุปสรรคอะไรไหมที่เราต้องรีบจัดการนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย เอ่อ บรรลุมีโอกาสบรรลุวัตถุประสงค์ของเป้าหมายนั้นได้นะคะ ส่วนอันที่สามที่ฉันสำคัญไม่แตกต่างกันก็คือเรื่องของพลังความคิดนะคะ ก็คือการที่เราจะทำเป้าหมายเหล่านี้สำเร็จเนี่ย พลังความคิดของเราเนี่ย เราจะต้องรู้จักสร้างและรักษาแรงจูงใจในทางบวกนะคะ ที่มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะริเริ่มหรือทำสิ่งต่างๆนั้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการพูดนะคะ ถึงตัวเองในทางบวก เช่นในระหว่างที่เรากำลัง เอ่อ ทำเป้าหมายนั้นน่ะ เราอาจจะบอกว่า เออ ฉันทำได้นะ ฉันสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะคะ หรือเป็นการตั้งคำถามกับตัวเอง เพื่อหาจุดแข็งในตัวเอง และเป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดลบนะคะ เช่น ฉันสามารถใช้จุดแข็งของตนเองอันไหนบ้าง ที่จะช่วยให้ฉันเนี่ยบรรลุเป้าหมายนั้นได้นะคะ ฉันมีข้อได้เปรียบอะไรบ้างในสถานการณ์ตอนนี้ แทนที่เราจะแบบกลัวกังวลจะทำได้ไหม จะเป็นยังไงนะคะ ก็คือวนลูปวนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ แต่อันเนี้ยการสร้างพลังคือการมองจุดที่มันยังมีอยู่ เหลืออยู่ตามความเป็นจริงนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการรับรู้คอยดูแลอารมณ์จิตใจตัวเองนะคะ โดยการนั่งสมาธิฝึกหายใจ เขาเรียกว่าเป็นการตระหนักรู้ในตัวเองอยู่ทุกขณะที่ทำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ รวมกับถ้ายิ่งไปเข้าสังคมเนาะ หาแหล่งสนับสนุนทางจิตใจจากคนที่มีลักษณะคล้ายกับเราเนาะ คือคนที่มีคิดบวกอะค่ะ เอ่อ มีความหวังนะคะ ก็จะช่วยทำให้เรามีพลังใจมากขึ้น เพราะว่าเรื่องของอารมณ์ทางลบหรือความรู้สึกอารมณ์ทางลบทางบวกนะคะ มันเชื่อมโยงหากันได้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามี เอ่อ โอกาสนะคะ ได้เข้าสังคมลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็จะอาจจะช่วย ก็คือจะช่วยผลักดันให้เรามีพลังใจที่จะมุ่งมั่นตั้งใจทำตามเป้าหมายนั้นไว้นะคะ ร่วมกับอีกวิธีหนึ่งที่พามาแนะนำก็คือการพยายามสร้างอารมณ์ทางบวกให้กับตัวเอง เช่นดูหนังตลกแทนที่จะไปดูข่าวอะไรร้ายๆนะคะ ก็มาสร้าง
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกด้านตลกตลกให้กับชีวิตตัวเองให้เกิดความขบขันนะคะ มีอารมณ์ขันนะ ดังนั้นถ้าเราทำหลายๆอย่างพวกนี้ยิ่งเรามีพลังทางความคิดมาก เราก็จะได้เปรียบในการที่จะเผชิญอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็อย่างที่พูดไปนะคะ ก็เลยจะต้องมีสามองค์ประกอบเชื่อมโยงกัน และในส่วนของโดยเฉพาะวิธีคิดกับพลังความคิดเนี่ยมันจะล้อกัน คือถ้าเราสังเกตว่า เรามีวิธีคิดเชิงลบ พลังความคิดลบ มันก็อาจจะก็คือตามมานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ ส่วนเป้าหมายเนี่ยมันก็จะช่วยเหมือนกับว่าพลังวิธีการคิดกับพลังความคิดนะคะ มันก็จะมาช่วยดูว่าเป้าหมายเราต้องขยับอะไรไหมเนาะ มันไม่ได้ว่าต้องตายตัวหรือไม่ยืดหยุ่นเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับความหวังนะคะ
สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิต ตอนข้างบ้านดูแลใจ ป้องกันภัยการทำร้ายตนเอง หากเราได้ยินประโยคของคนใกล้ตัวเราพูดว่า
ฉันจะอยู่ไปทำไม ไม่มีทางที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้นหรอก ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ฉันสมควรโดนตำหนิ ฉันทนรับมือกับมันไม่ไหวอีกแล้ว ฉันอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครสนใจฉันเลย ถ้าเราจากโลกนี้ไป คงจะจบปัญหา
ทีมสุขภาพจิตเขตหนึ่งขอรวบรวมนำเสนอความรู้บันไดแปดขั้นเพื่อป้องกันความคิดฆ่าตัวตาย หนึ่ง ปัญหาความคิดฆ่าตัวตายของเราเป็นเรื่องที่ต้องรับการดูแลและช่วยเหลืออย่างจริงจัง สอง การขอความช่วยเหลือบอกคนใกล้ชิดเวลาเราไม่สบายใจช่วยลดความรู้สึกทุกข์ใจได้ สาม หัวใจมีหูผ่านการฟังอย่างตั้งใจและให้ความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดสามารถช่วยลดความเสี่ยงคิดฆ่าตัวตาย สี่ หากคนใกล้ตัวเรามีความคิดทำร้ายตัวเอง ครอบครัวควรเก็บสิ่งของที่คิดว่าอันตรายต่อการทำร้ายตนเอง ห้า ชวนคนที่มีความคิดทำร้ายตนเองได้ออกมาทำกิจกรรมกับครอบครัวและชุมชน หก คนใกล้ชิดสามารถสะท้อนความรู้สึกดีๆและพร้อมเสนอทางเลือกด้านบวกเพื่อช่วยเหลือคนที่มีความเสี่ยงทำร้ายตนเอง เจ็ด เรื่องที่เราไม่สบายใจเราสามารถไว้ใจคนใกล้ชิดตัวเราที่พร้อมให้ความช่วยเหลือได้ แปด คนที่คิดทำร้ายตนเองเรามีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือจากทีมสาธารณสุขช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต แต่หากเรายังรู้สึกเครียดกังวลมากนอนไม่หลับ เบื่อหงุดหงิดง่ายมีอารมณ์เศร้าและคิดทำร้ายตนเองสามารถโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิต ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต โทร หนึ่งสามสองสาม ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด สิบเก้า กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัว ป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด สิบเก้า ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้าความเครียดและความกังวลกับโควิด สิบเก้า สามารถเป็นกันได้ การป้องกันตนเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพ สร้างพฤติกรรมใหม่ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้ แต่หากเราเครียด กังวล นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย หมดพลังกับเรื่องโควิด สิบเก้า โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สังคมไทยจะไปต่อได้ถ้าใจไม่ป่วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะ แล้วก็ยังอยู่กับคุณอาภาพรหานป่า นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ ที่วันนี้นะคะ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของความหวังนะคะ ช่วงแรกเนี่ยเราพูดคุยอะไรกันไปแล้วบ้าง เดี๋ยวเรามามาทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ ก็ช่วงแรกก็ได้คุยไปแล้วนะคะ ว่าอยาก อยากให้เราเห็นความสำคัญของการดูแล เอ่อ สุขภาพจิต ความเข้มแข็งทางจิตใจ แล้ววันนี้หยิบเรื่องของความหวัง ซึ่งเป็นหนึ่งในต้นทุน ต้นทุนก็คือเหมือน รากฐานเนาะถ้าเราสร้างไว้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งทางจิตใจมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะตอนนี้สังคมของเรานะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดหรือว่าปัญหานะคะในระดับประเทศเศรษฐกิจการเมืองต่างๆก็ยังมีอยู่ก็เลยอยากหยิบเลยหยิบยกเรื่องของความหวังมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีก็จะช่วยทั้งเรื่องของการป้องกันและลดเรื่องปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพจิตซึ่งตรงนี้มันก็มีหลักฐานทางวิชาการรองรับนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็เลยปูพื้นเพราะว่า ในเรื่องของทฤษฎีแห่งความหวังการที่ต้องพูดในเชิงนี้ก็อยากจะเน้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะคุยกันเนี่ยเราจะเหมือนกับว่า ฉันหวังอย่างนั้นฉันหวังอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวอย่างที่คุณทัศวรรณพูดตอนต้นนะคะก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่าเออเราหวังจะถูกลอตเตอรี่ถูกหวยอย่างเงี้ยค่ะแต่มันอาจจะไม่แต่มันไม่ได้สอดคล้องกับทฤษฎีนี้ทฤษฎีนี้ก็คือว่ามันต้องมองแล้วมันเป็นไปได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะแล้วก็เอ่อมันต้องทำให้เรามีแรงจูงใจด้วยคือตัวเราต้องทำนะคะลงมือทำด้วยค่ะแล้วส่วนคนอื่นเนี่ยหรือโชคชะตาหรืออะไรเนี่ยค่ะมันก็เป็นเรื่องของการสนับสนุนทางจิตใจของเราความเชื่ออันนั้นก็ไม่ได้ผิดนะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็จะช่วยเหลือเรา
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของพอทฤษฎีนี้มันก็เลยนำมาสู่การที่เมื่อกี้เลยพยายามย้ำเรื่องของการที่จะมีความหวังเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบของความหวังอยู่สามประการนะคะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยถ้าใครไม่มีในสามข้อนี้ต้องสร้างขึ้นมา ถ้าสร้างแล้วก็ต้องรักษาไว้ถ้าหากขาดอันใดอันนึงก็คือคุณก็อาจจะไม่ได้มีความหวังแบบนี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ดีนะคะหรืออาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไม ความคาดหวังทำให้เป็นทุกข์นะคะเดี๋ยวตอนสุดท้ายก็จะสรุปเกร็ดความรู้เรื่องความหวังอีกทีทีนี้ในรายละเอียดของความหวังองค์ประกอบอะค่ะดิฉันจะเน้นขอจะกระชับนิดนึงนะคะว่า ความคิดที่ชัดเจนต่อเป้าหมายหรือว่าเราต้องมีเป้าหมายชัดเจนเนี่ย ประเด็นก็อย่างที่บอกค่ะอาจจะมีกรอบระยะเวลานะคะมองถึงความเป็นไปได้ซึ่งเราอาจจะมีข้อมูลอยู่ด้วยนะคะ เอ่อแล้วเราถึงจะลองตั้งดูนะคะทีนี้วิธีการคิดกับพลังความคิดซึ่งเป็นข้อที่สองหรือที่สามที่พูดไปตอนต้นจะเป็นตัวที่เสริมให้เราว่าเป้าหมายเรานั้นน่ะต้องปรับเปลี่ยนขยับอะไรไหมให้มันเป็นไปได้นะคะแล้วก็การสร้างวิธีคิดนะคะวันนี้ให้เทคนิคตั้งเป็นสามคำถามนะคะคือเกิดอะไรขึ้น จุดหมายปลายทางที่เราอยากไปให้ถึงมากที่สุดอยู่ที่ไหน อะไรที่กำลังขัดขวางเราไม่ให้ไปถึงเป้าหมายเพื่อเราจะได้หาค้นหาวิธีรับมือกับมันให้ได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของพลังความคิดค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของการที่เราต้องสร้างเหมือนกันนะคะ ฝึกหมดเลยนะคะ พลังความคิดเหล่านี้ เช่นฝึกพูดกับตัวเอง ฝึกตั้งคำถามนะคะ แล้วก็ฉัน เอ่อ แล้วก็ฝึกที่จะหาแหล่งสนับสนุนทางสังคมที่ช่วยให้เรามีกำลังใจ แล้วก็มีการในเรื่องของการพยายามเข้าไปหากิจกรรมอะไรที่ช่วยทำให้เรามีความอารมณ์ดีอะค่ะ เช่นดูหนังตลกขบขันอย่างที่ยกตัวอย่างไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อกี้ที่อย่างที่บอกว่าคุณทัศวรรณก็พูดไปแล้วแหละ ในเรื่องของยกตัวอย่างเรื่องลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
ดิฉันก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของผู้ป่วยทางจิตเวชนะคะ หรือว่า เอ่อ ความ ความหวังที่อาจจะลองปรับดู ก็คือในกลุ่มโรคเรื้อรังหรือจิตเวชเนี่ยค่ะ บางทีเราอาจจะไปตั้งว่าฉันต้องหายจากโรคนี้ให้ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความหวังที่องค์ประกอบเป้าหมายตรงไหมคะ คุณทัศวรรณเท่าที่ฟัง ชัดเจนไหมคะ คือฉันต้องหายจากโรคนี้ให้ได้
อ่า ก็จะเหมือนตั้งเป้าหมายแล้วก็ความหวังว่าฉันจะต้องหายให้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ว่ามันค่ะ ตรงที่ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหม เช่น ป่วยเป็นเบาหวานมานานแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งรักษายังไงหมอก็ยังให้ยาอายุก็มากแล้ว ดังนั้นเราอาจจะต้องปรับเป็นทำอย่างไรให้อยู่กับโรคนี้แล้วอาการของโรคกำเริบน้อยที่สุด
ค่ะ ปรับปรับความคิดด้วย
อย่างเงี้ยค่ะ ปรับ ปรับ ปรับดูให้มันตรงกับความเป็นจริงนิดนึงนะนะคะ หรือว่า เอ้ย ฉันต้องหาย แต่ว่ายังจัดการความเครียดยังไม่ได้เลย อย่างเงี้ย ถ้าเป็นทางจิตเวช อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ดูแล้วคุณหมอก็บอกอยู่แล้วว่า มันมีโอกาสที่จะต้องทานยาตลอดชีวิต อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นการปรับเป้าหมายของเราอาจจะเป็นว่าอยู่ยังไงกับโรคนี้ให้อาการกำเริบน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือจำนวนเม็ดยาทานน้อยลง
ค่ะ
เหลือแค่กี่เม็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดูชัดเจนแล้วเป็นไปได้ จะได้ไม่กดดันตัวเอง ทีนี้มันเลยฉันก็เลยจะสรุปว่าเกร็ดความรู้เรื่องของความหวังหลักของมันเลยเป็นว่าความหวังต้องเป็นประโยชน์ ไม่ใช่หวังแล้วทำให้เป็นโทษนะคะ เคยพูดเรื่อง เอ่อ การคิดจนคิดบวกจนเป็นพิษนะคะ
ค่ะ
คือคิด คิดดีนั่นแหละ แต่มันไม่ได้ตรงหรือไม่สมเหตุสมผลนะคะ กับความเป็นจริงเท่าไหร่นักเนาะ แล้วก็ เอ่อ พร้อมเปิดกว้างต่อความเป็นไปได้อื่นๆ อย่างที่บอกอะค่ะ ให้มีการยืดหยุ่น คิดวิธีแก้ไขปัญหาได้หลากหลาย เปิดรับใครแนะนำเราก็ทำเนาะ เอ่อ ลองเอามาทำดูก็ได้ ไม่เหมือนกับว่าเราก็จะได้ฝึกความยืดหยุ่นในตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าขาดความหวังจะทำให้เราเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย สิ้นหวัง เศร้าโศก แล้วก็หมดหนทาง อย่างที่พูดว่า เอ่อ กลุ่มที่ซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอาความหวังมาเป็นตัวสัญญาณดูว่า เอ๊ะ เราเข้าข่ายหรือเปล่า เพราะตัวความหวังก็จะมีประโยชน์ในการช่วยดูตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของความหวังเนี่ยนะคะ สามารถใช้กับทุกเรื่องเลยในชีวิตอย่างที่บอกมา ทั้งความการทำงาน ความรัก สุขภาพ เศรษฐกิจ การเมือง การต่อสู้กับโรคภัย อย่างที่ยกตัวอย่างไป แล้วก็เรื่องลำบากอื่นๆในชีวิตนะคะ สุดท้ายค่ะ ความหวังเป็นทักษะชีวิต ฝึกบ่อยๆ ทำให้ต่อเนื่อง และเราจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างอัตโนมัติขึ้นเรื่อยๆ เหมือนที่ได้ย้ำตอนต้นแล้วเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะให้พวกเราได้ลองมาเรียนรู้กันนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยยัง เอ่อ ไม่รู้ว่าเราจะมีความหวังได้ยังไง หรือว่าตอนนี้เนี่ยอารมณ์ของเรารู้สึกสิ้นหวังท้อแท้ หรือว่าเกิดอาการซึมเศร้าเนี่ย ก็จะมา อ่า ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ อ่า เว็บไซต์นะคะ Mental Health Check In ค่ะ ตรวจเช็คสุขภาพใจ ซึ่งคุณผู้ฟังเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปที่ อ่า Google นะคะ แล้วก็เซิร์ชคำว่าตรวจเช็คสุขภาพใจ แล้วก็จะเจอ Mental Health Check In นะคะ โปรแกรมนี้ก็จะทำให้ อ่า เราได้เช็คดูว่าสุขภาพใจตอนนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง มีภาวะความเครียดไหม ความสิ้นหวังไหม หรือภาวะซึมเศร้านะคะ แล้วก็ถ้าคะแนนออกมาเนี่ย มีภาวะซึมเศร้าหรือว่าความเครียดเยอะเนี่ย ก็จะขอข้อมูลเพื่อติดต่อกลับ เราก็จะ อ่า มีเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญเนี่ย อ่า โทรกลับไปเพื่อให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่เราจะสามารถ อ่า ช่วยเสริมสุขภาพใจของเราได้นะคะ ถ้าตอนนี้เรารู้สึกยังไม่มีความหวังอะไรขึ้นมานะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นสายด่วนสุขภาพจิตค่ะ ที่จะ อ่า อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือ หนึ่งสามสองสาม นะคะ สามารถโทรฟรีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ก็จะเป็นสายด่วนสุขภาพจิตที่จะให้คำปรึกษาให้กับคุณผู้ฟังได้นะคะ ก็ อ่า ถ้ามีปัญหาสุขภาพจิตเนี่ย ก็สามารถโทรไปขอรับคำปรึกษาเบื้องต้นได้ที่ หนึ่งสามสองสาม ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่คุณทัศวรรณว่าเนาะ ก็ถ้าเราฟังแล้วไม่เข้าใจทีมสุขภาพจิตนะคะ พร้อมดูแลท่านนะคะ แล้วก็ขอสนับสนุนให้ทุกคนมีความหวังเนาะ ให้มันขับเคลื่อนชีวิตไปในทางที่ของท่านให้ไปในทางที่ดีๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณอาภพรหานป่าค่ะ นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเรา แล้วก็มาให้ความหวังกับเราในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี